ผมเชื่อว่าผู้ที่รักในการปลูกต้นไม้หลายๆบ้านนะครับ เอ่อ จะมีหัวหมอกติดในบ้านไว้นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหัวหมอกมันเริ่มจะอุดตันนะครับ ซึ่งแรกๆเองผมก็ไม่ทราบว่ามันสามารถล้างเองได้นะครับ ผมก็ซื้อหัวใหม่มาเปลี่ยนเลย ซึ่ง แต่ละหัวหนึ่งก็ราคาก็หลักสิบอยู่นะครับ ซึ่งเปลี่ยนบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำวิธีการล้างหัวเองแบบง่ายๆ หากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ทราบนะครับ เมื่อเราถอดหัวมาแล้วนะครับ ตรงส่วนปลายเนี่ยเราสามารถหมุนมันออกมาได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัว ที่มันจะอุดตันเนี่ยมันจะอุดตันอยู่ เอ่อ แค่ช่วงปลายเท่านั้นครับ ช่วงถอดเนี่ยต้องระวังให้ดีอย่าให้อะไหล่ชิ้นเล็กๆอย่างพวกหัวเข็มพวกนี้นะครับหายนะครับ เพราะงั้นเท่ากับว่าเราจะเสียเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับว่าเราจะล้างมันยังไงกันนะครับ ครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็มีแปรงสีฟันเก่านะครับ เท่านั้นเองเลยครับ แล้วก็เอามาขัดนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวที่มันจะอุดตันเนี่ยมันจะเป็นพวกเศษ ผงเล็กๆนะครับ ที่ตัวกรองของเราเนี่ยมันกรองแล้วหลุดออกมานะครับ เราก็แค่เอาตัวแปรงสีฟันเก่าๆนะครับมาขัด จริงๆเนี่ยด้านในตรงนี้มันจะมีโอริงด้วย แต่ว่าอืมผมก็ไม่รู้จะถอดมาเพื่ออะไร เพราะมันตันอยู่ที่รูนะครับ ผมก็แค่เอา ส่วนหัวของมันนะครับ ถูๆๆๆ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยจะมี เอ่อ อะไรให้ไปติดหรอกครับ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีคราบ หรือว่าเศษเนี่ยไปติดอยู่ เราก็ล้างๆมันไปนะครับ ไหนๆเราก็ถอดไปแล้ว เราก็ ขัดๆมันไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วมันแค่เราปัดๆอยู่แค่ไอ้ตัวปลายรูมัน มันก็ออกแล้วครับ ก็ไม่ได้เป็นความอะไรที่ยุ่งยาก เพียงแต่ว่า อืม เวลามันหลายๆหัวมันก็ ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ มันไม่มีวิธีอื่นที่เร็วกว่านี้ นอกจากวิธีการใช้แปรงขัดแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการประกอบใส่เนี่ย ต้องดูให้ดีว่าเราถอดมาในลักษณะไหนก็ใส่กลับไปในลักษณะเดิมครับ อย่าลืมครับ พวกนี้มันมีสปริงนะครับ หัวเข็มมันอาจกระเด็นได้ ตัวนี้เราต้องระวังให้มากเลยนะครับว่าชิ้นส่วนมันเล็ก อย่าพยายามให้มันหายครับ ทำในที่ เอ่อ กว้างๆไว้แล้วกันนะครับ เผื่อเวลา กระเด็นแล้วเราจะได้เห็นนะครับว่ามันไปอยู่ตรงจุดไหน อ้อ หากหัวบางหัวนะครับ แกะยากครับ ใช้คีมบิดเลยนะครับ นะครับ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตามเกลียวปกตินะครับ เราก็จะถอดได้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะ เอ่อ ถอดไม่ได้นะครับ ก็ใช้คีม เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ แกะตรงส่วนที่ผมบอกว่ามันเป็นโอลิงให้ดูนะครับ เอาเนี่ยครับ โอลิงนะครับ แล้วก็จะเป็น หัวพลาสติกนะครับ ที่เป็นหัวรู เอ่อ ตอนใส่เนี่ยดูด้วยครับ มันจะมี ด้านที่ เป็นด้าน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านที่รับกับหัวเข็มนะครับ เราต้องดูดีๆ มันมีสองด้านไม่เหมือนกันนะครับ ด้านที่เป็นด้านหัวเทนะครับ หัวป้านนะครับ เนี่ยครับ เป็นด้านของหัวเข็ม อีกด้านนึงจะเป็นด้านเรียบ อ่า โฟกัสอาจจะช้า โอเค นี่ น่าจะเห็นนะครับ ตัวที่เป็นเทเนี่ยจะเป็นด้านที่ประกบเข้ากับหัวเข็มนะครับ ดังนั้นตอนใส่ดูให้ดีนะครับว่ามันใช่ด้านของมันหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็น หัว พุ่งๆฟุ้งๆเลยนะครับ คือมันไม่รับกัน โอเค คลิปนี้คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการ ล้างหัว หมอกเองง่ายๆนะครับ ทำเองได้ง่ายๆ สำหรับวันนี้ลองทำดูนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เราจะเลี้ยงต้นไม้เติบโตไปด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณรักในการปลูกต้นไม้